ตำรวจตอนนี้ต้องผลัดเปลี่ยนการเข้ามาช่วยภารกิจในการป้องกันและควบคุมโรคระบาดนะคะ โดยมีเบี้ยเลี้ยงตอบแทนเป็นรายวันตามการทำงานจริง ถึงแม้จะมีการโอนเข้าบัญชีส่วนตัว แต่ก็มีข้อร้องเรียนค่ะว่าผู้บังคับบัญชาสถานีตำรวจภูธรในจังหวัดยะลาบางแห่ง ได้สั่งให้นำเงินเบี้ยเลี้ยงที่ได้รับส่งให้กับฝ่ายการเงิน และจัดสรรให้ใหม่ค่ะ นางบุษยมาศ ดิษดุลจิตอาสาภาคประชาสังคมบ้านบุญเต็มยะลาเปิดเผยนะคะว่าได้รับการร้องเรียนจากตำรวจระดับปฏิบัติการในพื้นที่ว่าจะต้องนำเบี้ยเลี้ยงจากการทำงานในช่วงโควิด -19 ที่โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวทั้งหมดส่งให้กับฝ่ายการเงินตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา โดยอ้างว่านำเงินเบี้ยเลี้ยงที่ตำรวจทุกนายได้รับมาจัดสรรแบ่งให้กับพนักงานฝ่ายธุรการทำให้ได้รับเงินกลับมาไม่เต็มจำนวนที่ควรจะได้รับค่ะ
เงินเนี่ยหลักหมื่น แต่พอถึงเวลาแล้วรับได้แค่หลักพันเท่านั้นเองนะคะ บางคนรับถึง 30,000 กว่า 36,000 รับแต่พอถึงเวลาแล้วก็ พอเบิกออกมาจาก ATM ซึ่งเป็นชื่อของตัวเอง ซึ่งให้มาตรง แต่พอถึงเวลาต้องเอาไปให้นาย แล้วนายก็เอากลับมาให้เนี่ยแค่ 8-9 พัน ซึ่งมันเป็นการไม่เกิดความเป็นธรรมกับตำรวจชั้นผู้น้อย
สำหรับเบี้ยเลี้ยงของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนงานป้องกันโรคโควิด -19 จะได้รับเป็นรายวันค่ะ วันละ 420 บาท โอนเข้าบัญชีส่วนตัว กรณีที่มีการเรียกเก็บเงินเบี้ยเลี้ยงและนำไปจัดสรรใหม่ ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ